ทุกคนครับวันนี้เรามากันแต่เช้าเลยนะครับ เราไม่เคยมาเช้านะครับ วันนี้มาลองตอนเช้านะครับทุกคน วันนี้เอาแหปลาตะเพียนมาหว่านนะครับ โอ้มีนะครับทุกคน มีชนบ้างนะครับ ไม่กล้าเสี่ยงใกล้ตรงนี้ โอ้โหทุกคน เพียบเลย ไปครับไปครับวันนี้เอาแหปลาตะเพียนมาได้ผลทุกคน มาแล้วดีกว่าแหเตียน นี่ทุกคนยันข้างบนเลยนะครับ นี่ ทุกคน เดี๋ยวผมมาถามก่อนนะ ทุกคนมาดูใกล้ๆนะครับ ใกล้ๆเลย นี่ทุกคน ตัวใหญ่เลยนะครับตัวดีๆทั้งนั้นเลยนะครับสวยๆทั้งนั้นเลย อยู่นี่เองนะครับนี่ก็ตัวใหญ่ เดี๋ยวผมปลดเลยดีกว่านะครับ โอ้โหมันเอาได้หินก้อนใหญ่มาด้วย ได้แก้มช้ำมาตัวหนึ่งเมื่อวานผมได้แก้มช้ำแบบนี้2ตัวแล้วก็เป็นปลาช็อตนะครับทุกคน นี่แก้มช้ำก็ตัวใหญ่นะครับ แจ๋ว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  เพราะว่าเรามาหว่านแหถี่แล้วมันไม่ค่อยทันปลาตะเพียนนะครับ ผมเห็นมีปลาตะเพียน มาตอนมาหว่านนะมีปลาตะเพียนเข้าหลายตัวเลยนะครับ เลยเปลี่ยนเอาแหปลาตะเพียนมาดีกว่าเผื่อมันจะจมไวนะครับแต่ก็ได้ผลแล้วนะครับ อย่างที่เราคิดไว้เลย ว่า ถ้าเกิดที่แบบนี้ถ้าเกิดมีปลาตะเพียนต้องเอาแหปลาตะเพียนมาหว่านนะครับทุกคน มันจะได้จมไวนะครับ ทันปลาดิ อ๋อ แหผมทางไหนเนี่ย ไหนคือปลา โอ้โห สวยๆ ทุกวันเรามาเย็นนะครับทุกคน แล้วเราก็น่าจะไม่ทันเขานะ เขามาทอดกันก่อนนะครับ เพราะว่าคนแถวนี้เขาก็หากินกันนะครับ เขาก็มาทอดกัน ที่เสาะเราไม่ดีเลยเนาะ เปื้อนขี้ดิน อุ้ย มีอะไรอ่ะ กล้วยด้วย รอยมีคน <laughs> เอากล้วยมานั่งกิน จุดทอดที่จะมีปลาตะเพียนนะมีสองจุดนะครับทุกคน มีจุดนู้นอีกจุดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปจุดนู้นอีกจุดหนึ่งแล้วก็กลับบ้านเลยนะครับ เพราะว่าแหอันนี้มันต้องทอดที่เตียนๆนะครับ โอ้โห ตัวนี้ตัวใหญ่ แหมันไม่ต้องทอดเตียนๆ เพราะว่าเส้นมันเล็กนะครับทุกคน มันเกาะอะไรเกี่ยวอะไรนี่แบบติดง่ายมาก แต่มันพันปลาดีมากเลยนะครับ เนี่ยปลาเข้าขนาดนี้ทุกคนมันชนน้อยมากเลยนะครับ ผมเองผมคิดว่าไม่น่ามีเยอะขนาดนี้ด้วยซ้ำชนแบบหน่อยเดียวเอง ที่เห็นขึ้นบนผิวน้ำที่แหก็มี 2-3 ตัวเอง โอ้โห ติดเงี้ยงปลาตะเพียนติดง่ายเงี้ยงข้างหลังเนี่ย มันเป็นกระโดงหลัง มันเป็นฟันเลื่อย มันจะทำให้ติดไอ้พวกนี้ง่าย โอ้ยอยู่ข้างบนอีก เดี๋ยวนี้ดวง ออกไม่ได้เอ่ยข้างบนอีก นี่จะรูดออกไหม โอ้ไม่ออก เดี๋ยวนี้รูดไปออก เราออก ติดแฮะ หมดแล้วแค่นี้นะครับทุกคน บ๊ายบาย